ทุกคนนะครับ
วันนี้ธันวาเป็นอะไรคะ
อะไรตะกะ
ธันวาเป็นอะไรครับ
ไม่สบาย
ไม่สบายนะครับธันวาเป็นอะไร RSV ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอยด้วยไปขี้มูกด้วย
แล้วก็มีเสมหะใช่ไหมคะ
ใช่ด้วยแล้วก็อ้วกด้วย
อ๋อนี่นะคะวันนี้นะคะก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์ RSV ของน้องในรอบนี้นะคะ วันแรกๆ 1-2 วันแรกน้องไอมีอาการไอ แต่มันไม่ได้ไอถี่มาก1วันแรกพอวันที่2มา ไอถี่ขึ้นแต่ก็ ปกติไม่มีไข้ พอวันที่3ก็คือวันพฤหัสน้องก็ยังไปโรงเรียนเรียน ปกติ พอคุณแม่ไปรับกลับมาน้องก็มีเสียงไอ แล้วก็มีเสมหะมากขึ้น คุณแม่ก็เอะใจว่าเอ๊ะ น่าจะพาไปหาหมอก็เลยวันเนี้ยเมื่อวานก็เลยตัดสินใจว่าพาเขาไป พามาหาหมอเพื่อมาตรวจและคุณหมอก็ขอเช็คเชื้อ RSV เนื่องจากช่วงนี้มันระบาดหนักมากนะคะ พอเช็ครอฟังผล30นาทีผลออกมาก็คือเป็นบวก น้องก็ได้เข้ามาแอดมิดเลยนะคะซึ่ง ไข้เนี่ยเริ่มขึ้นเมื่อ ตอนแรกไม่มีไข้พอวันที่3เนี่ยเริ่มมีไข้เมื่อวานพอสั่งหมอสั่งแอดมิดปุ๊บ ช่วงเย็นมาไข้ขึ้นเลย38 39ไข้สูง กินยาไข้ลดเช้ามาไข้ขึ้นอีกแต่ตอนนี้เมื่อเช้ากินยาไปไข้ลดตอนนี้ก็ยังไม่มีไข้แต่จะหนักไปทางไอแล้วก็น้องก็จะเหนื่อยหอบและเมื่อเช้าก็มี คุณหมอมาเยี่ยมไข้แล้วก็ให้ลงไป เอ็กซเรย์ปอดนะคะรอฟังผลอยู่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้นะคะก็อย่าพาน้องๆไปไหนเลยนะคะ มันระบาดหนักมากเพราะว่าแต่ละคนก็อาการก็จะไม่เหมือนกันอย่างรอบที่แล้วน้องเคยเป็นเมื่อปีที่แล้ว2ขวบตัวร้อน38 39 3วัน4วันจน สุดท้าย คือมันลงไปที่ปอดทำให้ปอดอักเสบก็ต้องให้ยาฆ่าเชื้อไปอีก แต่ละคนแต่ละครั้งแต่ละรอบอย่างมันก็จะไม่เหมือนกันยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ให้ดูแลน้องๆกันด้วยนะคะช่วงนี้ เนาะเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะ